ถึงแล้วนะครับ โรงแรมสตาร์คอนเวนชั่น ถึงแล้ว ดูห้องนะครับ ดูห้อง ดูห้อง มีเตียงคู่นะครับ เตียงคู่ครับนี่ อยู่ท่านอบตออดครับนี่
ฮอดห้องแล้วฮอดห้องแล้ว
นอนห้องแล้วนี่ โรงแรมสตาร์คอนเวนชั่นนะครับระยองครับระยองดูห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำนี่คือห้องน้ำหัวฟูๆนะครับ อ่าโอ้มีอ่างอาบน้ำพอ โตนโตนเออ โอเค มีแก้วน้ำนะครับ แล้วนะครับ มีตู้เย็นนะครับ น้ำสองขวด อ่า โอเค ทีวี มีทีวี ดูวิวครับ ดูวิว มีวิว เปิดไหมว่า โอ้ วิวข้างนอกนะครับ วิวข้างนอก ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่าก็จะประมาณนี้ อันนี้นะครับ